ครับแล้วก็ สีฟ้าครับกำลังจะเดินผ่าน พิธีครับ นะ โอ้โหวันนี้ บรรยากาศครับอากาศดีมากเลยครับ-0 องศาเนาะ <laughs> ครับ
ร้อนครับ
ครับสีฟ้ากำลังเดินผ่านครับตอนนี้ ครับ ก็เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบครับว่ารายชื่อของดรัมเมเยอร์และก็ปาตองนั้นมีใครบ้างครับตอนนี้ให้ดูก่อนครับ นะ แล้วก็เป็นขบวนของสีฟ้าครับเทิดพระเกียรติ นะครับ แล้วก็ อีมยน้อยตามมาด้วยครับปิดท้ายครับ ครับแล้วก็สีเลมอนครับมาแล้วครับ <laughs> เอ๊ะใช่มะนาวป่ะ
ตั้งกล้องไว้ใช่ไหม
ครับ เอาละครับมาแล้วก็ตอนนี้ ครับเดินผ่านไปครับหนึ่งรอบ โอ้โหคุณครูธิดานี่ไปยืนกำกับเลยมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ๋อมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นะ โอ้แหมเด็กเขาทำได้อยู่แล้วเอาหน้ามาเถอะ โอ้ ไม่ต้องไปซีเรียสนะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มาแล้วครับจัสเซโน นะครับชูป้ายมาเลยคนนี้ นะครับ ครับสีเหลืองนั้น ก็เรียกว่า นะครับ ในเรื่องของ การไม่สูบบุหรี่แล้วก็กินเหล้าเข้าพรรษาครับงดครับตอนนี้ออกพรรษาแล้วใช่ไหม <laughs> ครับ กับรถสีต่อมาครับ ก็เป็นสีม่วง ครับตอนนี้ยังอยู่ในขบวนของสีเหลืองอยู่ นะครับ เอา ครับมันเดินมาเลยครับตรงกลางเส้นหรือเส้นกลางมาเลยเส้นสีขาวลูก นะครับป้ายโรงเรียนครับเข้ามาพยายามขยับมานิดนึง ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรตอนนี้ถือว่าซ้อมใหญ่มังคุด ครับว่าเปลือกมังคุดนั้นสีม่วงครับ เราใช้สื่อความหมาย กับจะต้องคิด นะครับ โดยเฉพาะดรัมเมเยอร์นี่สุดยอดครับ นี่ผู้หญิงแท้ๆครับคนนี้ นะครับ ผู้หญิงแท้ๆครับ เขาบอกว่า อยู่มา3 ปีปีนี้สุดยอดครับได้เป็นดรัมเมเยอร์ของโรงเรียน นะของสีม่วง ครับ ก็โรงเรียนหนองโพวิทยาครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับและแขกผู้เกียรติครับที่เดินทางเข้าสู่สนามฟุตบอลของโรงเรียนหนองโพวิทยาครับเพื่อชมการแข่งขันพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในประจำปี 2555 ครับ ตอนนี้สีม่วงครับกำลังเดินผ่านมาแล้ว นะครับ แล้วก็ โอ้โหเป็น refill reduce return repair โอ้โหซ่อมแซมทุกสิ่งทุกอย่างครับที่อยู่ขวางหน้าครับ นะครับ แล้วก็มาลัสเบอร์รี่ครับ ลัสเบอร์รี่ครับสีชมพู นะครับ ครับ ก็บอกสวยทุกสีครับปีนี้ นะครับ แล้วก็กำลังเดินผ่านครับสีชมพูครับกำลังแปรขบวน เดินผ่านหน้าประธาน ครับก็บอกว่าเก็บช็อตเด็ดไว้ก่อนครับเดี๋ยวช็อตเด็ดจะตามมาทีหลังครับ ครับแล้วก็ธงของอาเซียนครับ10 ชาติ นะมีเขมรไทยลาวกัมพูชาเวียดนามบรูไน นะครับ แล้วก็สหภาพพม่าครับ สิงคโปร์ ไม่มีญี่ปุ่นนะ แล้วก็มีเวียดนามอีกชาตินะครับ ก็ กับชุดสาวงามนี้แต่งตัวแต่ละชาติที่จำไม่ได้ครับ ว่าไม่รู้ชาติไหนคือชาติไหนครับ ครับ ครับขอเรียนเชิญพี่สโรจน์ครับ